ถูกด้วย มาไม่กี่นาทีสองนาทีเหลือได้สองตัวแล้ว ดูทุกคนเหลืองด้วยอ่ะ
อือหือ
โรยหนักลงก็ดูตัวนี้
เละเนาะ
เหลืองด้วยโอ้ ก็ไม่โฟกัสด้วย หกเจ็ดเซนได้พี่อืม เรียบร้อย วัดน้ำแห้ง เออมาทุกคนวันนี้พามา ดูปลาหัวตะกั่ว ค้างวังนะครับ น่าจะมีมั่งหรอวะ ไปเลยกันว่าจะมีไม่มีครับ วังนี่น้ำน้ำมันลงนะครับ เห็นไหมไม่รู้แต่ว่ามีสองวังไปเลยกันนะครับ
ลงน้ำคิดเรื่อง
ขี้เลนปีบางพัดถือ ยำแล้ว ฮ่าเห็นตัวเมียแล้วตัวบางพัด เห็นตัวเมียแล้วตัวนี่พรี ตัวเมียมีตัวผู้หน้าเมียจับไปก่อนตัวเมียนี่เลยไม่ก็เห็นได้แต่ว่า วิ่ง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  เลยไม่ก็เห็นนี่พรี ไหนเร็ววิ่งเขี้ยวไปปลาดูเร็วพัดโน่นโน่นโซนโซนใต้
นั่นน่ะฮะ
โซนใต้ใบไม้เลยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปมา ไปมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไปมาบายนี่กัน
รุนติดไปแล้วเออนัวติดอยู่แล้ว ติดอยู่แล้วพัดนู่น
จับผมจริง
โอ้ตัวเกมเลย
แต่เมียได้ว่า
ตัวเมียแต่ว่า ตัวผู้มันต้องยังขึ้น
โอ้นี่
ขึ้นก่อน
นี่ได้นี่
ในใต้นี้เหรอ
ตัวผู้ตัวยิ่งอยู่
จริงเหรอ
ยิง
เดี๋ยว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  จับใส่ถุงก่อนแป๊บเดียว เนี่ยทุกคนได้มาแล้วตัวเมีย ขึ้นได้ผมก็ดูตัวนี้ห้าเซนได้ตัวเมีย เมียสีเหลืองแล้วเนาะ อ๋อถือถุงไว้ก่อน เลตัวผู้กันที่ไม่ทันเล็กเดียว ไปเลตัวผู้กันก่อน ไม่ทันเล็กเดียว ไม่ทันนี่พรีตัวผู้ใหญ่เล็กเดียว ออกมาแล้วยังมังวัด
ออกมาเร็ว
ตัวผู้ใหญ่ วิ่งมาป่านนี้ไหมเล็กเดียว
ใช่
ตัวใหญ่หนักแต่ว่า
ตัวเบิ่มเลย
ตัวเบอร์เริ่มเลยบางวัดว่าเบอร์เริ่มมาทึมเลย นี่ไม่ว่าล่อหัวไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย ล่อหัวอยู่ ไม่ติดบางวัดเออ เดเดเดวิ่งมาเดแล้ว โชนมาแล้วเข้ามาแล้วพี่เออ ตัวผู้ใหญ่ยิงมันก็เออ ไม่ใช่หลอกไม่ใช่หลอกเล่น โอ้สวยเลยพี่เออ อย่าตามมาก่อนมันก็อย่า อืมตัวเกมเลยรุ่นเอาปลาเทือกนะ เห็นไหมนุ เหลืองด้วยแล้วก็เออ
จริงเหรอ
อืมนั่นน่ะเห็นไหม ตัวเกมเลย เอาถุงมาใส่ดิ ตัวใหญ่เลยอย่าหลวดให้เราแต่ว่าอยู่บนแห้งนี้หน้าไม่หลวด จับยากบางพัดทำอะไรไม่ถูกด้วย ว่ามา ไม่กี่นาทีสองนาทีเหลือได้สองตัวแล้ว ดูทุกคนอุ้ยเหลืองด้วยอ่ะ
อือหือ
อืมโรยหนัดเลยพัดเหลือตัวนี้
เร่เนาะ
เหลืองด้วยโอ้ ก็ไม่โฟกัสด้วย หกเจ็ดเซนได้เอฟซีเออ อืม ไม่ธรรมดา ยังเหลือแต่ว่าเดี๋ยวไอ้นี่วังแรกเลยนะครับมันกลางวังอยู่ปลา เหลืองโรยตัวนี้ ไปเลยกันต่อทุกคน ว่าอีได้ไหม เอาถือถือถุงปลาบางวัด วังนี้เลยเดี๋ยวค่อยไปมันห่วยห่วย เลยตรงนี้ก่อนที่ยังเหลือนี่ สามตัวรู้รู้สึกว่าตรงนี้ วังน้ำนิดเดียวเอฟซีเออ ปลามี
มันขังเนี่ย
เมีย ไม่น้ำน้ำขึ้นแล้ววัด เมียเมียเมียวิ่งก้าวในรูนเมียไม่ใหญ่เมียไปเอา เราตัวใหญ่ๆพอ อ่าผ่านแล้วก็เดือเทียน
แล้วไปไหนบอลนู้น
ได้บ่อนี้ก่อนดิบ่อนี้มีลุ้นตัวใหญ่กันล่ะ แต่เสียดายเรามาค่ำแรงเลย
จะเอาบอล
มืดดูเห็นไหมไม่รู้
เลยนู้น
นั่นน่ะวิ่งออกไปแล้ว นู่นนู่นนู่นตัวใหญ่ ตัวใหญ่วิ่งไปใต้หินแล้วกัน นั่นน่ะวิ่งไปใต้หินนั่นน่ะที่ ตุ้มวิ่งไปไปหินตาดูเลย มือหนึ่งถือกล้องมือมือหนึ่งถือ นี่นี่นี่ นั่นน่ะวิ่งออกมา เห็นแล้วเห็นแล้วตัวไม่ใหญ่เบอร์
อองไปตา มันใหญ่เองมันแหละ
เดี๋ยว เราหาหาตัวไซส์เท่ากับนั่นเลยมันพัด
ไปไหนก็ได้
จับให้มันพัดเลยไปไหนแล้ววัด วิ่งไปนู่นแล้ว จับชูกันตาโอ้ยหลวด จับชูบังวัดสักตัว เข้าไหมบังวัด เจ๊เข้า
ไม่เข้า
ไปไหนแล้วเดี๋ยวนั่งรักเดียว ดูวิ่งไปถอนหินดูพี่เลยวะ แต่มีตัวใหญ่อยู่ตัววัดเออ
เรื่องแล้ว ไหนนี่
อืม
ใครมาป่วยอ่ะ
นี่ปล่อยน้ำมันนั่นเวลาน้ำฝนตกอะไร มาไม่รู้มาน้ำเค็มน้ำจืดแต่ว่าปลา วังนี้ไม่มานานแล้ว นั่นน่ะตัวใหญ่ไหมวิ่งออกมาแล้ว นั่นน่ะ
อืม
วิ่งรำมาแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยวิ่งหลบไป
น่าน่ะตายยี่นะ
ได้เห็นแล้ว
ไปเลยด้วย
เข้ามาชนไหม
ใครเออ
โอ้หลวดมังพัดเออไปไหนแล้ว
ใต้ดินใต้ดิน นี่นี่ นี่
มังพัดเห็นอยู่ใช่ไหม ไหนแล้ว
น่ะเลือดลงมาเลย
ตรงนั้นไหม
วิ่งขึ้นได้
นู่นนู่น โอ้ยวิ่ง ไอ้นี่มันครบหน้าแข้งเอฟซีอยู่ เปลือกเปลือก รู้จักไหมเคยรู้จักมั้งกบหน้าแข้งไหมอืม ตัวมันเจนุ้ย นี่แหละมันขบเจ็บแรงไงเหมือนแมลงวันนะ ศูนย์เลยตัวใหญ่อะ อันนี้มันขบขายพอดีมันพัดเออเดี๋ยว ตัวใหญ่ขั้นนะมันพัดนะ ไม่ใช่เอียด ไปไหนเร็ว ศูนย์ก็ถือ
มันมีอันนี้เนาะ
มีอะไรเดี๋ยวถ้าไอ้น้ำมันนั่นสักเดียว มันออกมาแหละ
ได้ยุ่งดมไปกันได้
ยุงมากดิ ยำเลยเอฟซีเหอเทียนเดี๋ยวเลยตัวใหญ่ก่อนนี่ก่อน
ก่อนเลย
เลยตัวใหญ่ก่อนที่
คอยรถมาคอยรถมามังมีมา
ไม่ไม่ใช่บอกวังนี้ มีการบอกมัน อาเด็ดกันละวังนี้ นู่นนู่นนู่นวิ่งเข้าใต้หินเลยหลังวัด วิ่งเข้าใต้หินเลยหลัง นู่นนู่นนู่น น่าจะได้แล้วทีนี้มันวัดเออติดมาแล้ว
ผู้เมีย
อืม โอ้โหมันวัดเออ ไม่ใช่นุ้ยกันหัวบุ้งหมดปลาแต่ว่า จับใส่ถุงก่อน เอาถุงมา เอาถุงไหน วัดจับใส่ถุงทีเอา จับยากนั่น
ได้
ได้ฝีมือวัดดิ ได้ฝีมือวัดดิจับได้ไหมไงหลวดจะหลาววัดรูมีรูอยู่นั่นตานั้น เอาจับใส่ถุง ได้มาสามตัวไอ้สี่
อืม
ตัวเหลืองนี่โรยหนัดเลยแต่ว่า เดี๋ยวอย่าไปโยกกันยังตัวเหลืองวัดตัวใหญ่ อืมไม่ใช่เอียดเอฟซี หกเซนได้ตัวใหญ่อัน อย่าไปโยกก่อน เดี๋ยวเลยให้
อืม
สวยงามตัวบนนั้นก็ไม่เหลืองแต่ว่า แต่ตัวล่างนี่สวยหนัดเอฟซี
ช่วยจับ
ไหนเลที่ตัวนู้นวัดอ๋อถือถุง จับตัวนู้นให้ได้ก่อนมีอยู่ตัวหรือไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียเลยไม่ชัดเทียน มันค่ำแล้วกันแหละ น่าจะเข้าในรูนี้ก็ถือนัวนัววิ่งออกเลย ตัวเล็กแต่ว่า
เออจับไม่หมันนี่
นั่นแหละบางฟัดเอาหมดเพราะนั้นเลย ปลาพื้นได้เกิดอ่ะ
จับเร็ว
ติดมั้งไหม ไม่ติด รุนเนาะนี่ ติดมาแล้วกัน
เดี๋ยว
ตัวตาเป็ด
นี่
สามสี่ตัวอยู่ดู ตัวตาเป็ดสามสี่ตัว
ฮึ
ปล่อยปล่อยปล่อย
น่ะ
อย่าใส่ถุงแล้วเห็นดูมั้ย
เนาะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ลูกไปอ่ะ
อืมไปไหนตัวตัวเมียนั่นก็สูงแต่ไม่พลือเราได้ตัวเมียมาตัว ใส่น้ำไม่ดีที่มึงพัด ดูว่าสวยงามหนัดนี่
เดี๋ยวไปเล่นของก่อน
เดี๋ยวแล้วมึงพัดเอา อืมเลนี่ เอาถือ ไหนเลปลามจะเห็นมึงพัด อืมตัวใหญ่นัดเอฟซีเออ คำเลยแต่ว่ามึงพัดเออไปเดินไปเลยในวังนู้นดิ ไป ไม่ได้กันหลบ ได้แล้วสามตัวเอาอะไรมาก
มีกันบอกไปไปมาบ้าน
ๆเออวารุษมาได้แล้วเลย
เล่น นี่นัดหญิงก็ได้นั่นเจียว
เออนั่นเลยมันค้างวังเอฟซีเออ นี่เลยนี่
นั่นหญิงก้าวนั่นเจียว
อืม ลงไปน้ำแรงพัด ไหนเอาถุงปลามาดิ บูก่อนเลยได้สามตัว ปลาเริ่มมองน้ำแล้วก็ถือ
เอาไปยำ
หรือว่าหลบเลยพัด
ไม่รู้ตัวนี้
หลบเลยดีกว่าไป ค่ำแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาจับตอนกลางคืนให้เลยสักทีเหลานี่ มาให้ดูกลางวันนะครับ
ไปสวัสดีครับ
กลางวันได้ประมาณนี้นะครับ ได้แล้วได้หางเหลืองนี่มองน้ำแล้วตัวตัวใหญ่นี่ รีบพาหลบบ้านก่อน อย่าลืมฝากกดติดตามช่องบังจ่าสตอรี่ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับบังพัดพอใจแล้วไหม
บังโจวะ พอแล้ว
บังพัดพอใจแล้วไหม
ยัง
สามตัวเออเดี๋ยวค่อยจับตอนกลางคืนล่ะ ไป ปูนปูน เอฟ ซี เออ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ